อันนี้คืออะไรคะ ต่อไม้อีหยังวะข่อยก็บ่เข้าใจ จุดเช็คอินวิวที่สวยที่สุด อันนี้เป็น เป็นตอไม้เพิ่นเอามาเฮ็ดอันนี้ ตอไม้นะคะ เราจะหาเบอร์ดี้ มากับหลวงปู่มาหลายคนอยู่ อุ้ยมาเจออันนี้แคท มาร้องแมวแมวแมวอยู่ อุ้ยแล้วก็มีร้านขายของข้าวค่ะท่านผู้ชม มันมีบะหมวก
ได้สามหา
เอาก็ดีค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ เป็นหมวกใบลานใบตาล ไปวัด แล้วแม่เพิ่นซื้อที่ละแม่เพิ่นใส่ของเป็นเป็นผ้าเป็นกระโปรง
เอาอยากได้ก็เอาบ่ได้มาดอก ไม่ในเสื้อผ้าเลย
ไม่ที่คนซื้อใส่กระเป๋าเสร็จเต็มรถอยู่หันขึ้น
อ้าวมาเห็นอันนี้ก็อยากได้กว่าดิบ่ได้มันอยากได้ผักต้องผัก
นี่เจ้าของ
ขายเครื่องจักสาน เป็นของข้าวน้อย
บาทค่ะ
เบาเบา
ตรงข้าวน้อย
ใส่รถสิ
ลงไปลูก
เป็นดอกเหลา ดอกเหลา
มาลูกมา